สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นเช้าวันพฤหัสที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ เป็นวันเข้าพรรษาค่ะเพื่อนๆเนาะ เป็นนิมิตหมายที่ดีที่เพื่อนๆที่จะแบบลดละเลิกอบายมุขจะได้เริ่มต้นทำสิ่งดีๆในวันนี้นะคะ แล้วก็ทำติดต่อกันไปนะคะ ฝึกตัวเองเนาะ ฝึกตัวเอง สาม เดือนนี้ถ้าผ่านไปได้นะคะ ก็จะผ่านไปได้ตลอดชีวิตเลยค่ะเพื่อนๆนะ เป็นกำลังใจให้ คิดดีทำดีพูดดีอารมณ์ดีชีวิตก็จะดีเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคลนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็การชนะใจตัวเองนี่แหละเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นะคะ ถ้าเราชนะใจใน สาม เดือนนี้ได้เนาะ ลดละเลิกอบายมุขให้ได้ใน สาม เดือนนี้นะคะ ชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ แล้วก็ ตลอดไปเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ ปีนี้นะคะ ตลอดปีตลอดไปเลยแหละนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคชนะใจตัวเองนะ ให้ลดละเลิกอบายมุขให้ได้นะคะ เริ่มต้นวันนี้เลย เลิกดี เลิกงามยามดีแล้ว เป็นพลังของความดีนะคะ สร้างโลกนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คนที่คิดดีทำดีพูดดี มีชีวิตที่ดีดีในอนาคตในบั้นปลายชีวิตได้อย่างยาวๆเลยค่ะ ไปตลอดชีวิตเลย แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ